สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้มารีวิวรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับคำว่ายอดนิยมคือถ้าสังเกตนะ ทุกคนที่คอมเมนต์ใต้คลิปผมนะ จะมีคนถามถึงรถเบนซ์ราคาไม่แพงนะครับ คือถ้ามีรถราคาไม่เกินล้านเนี่ยอยากได้เบนซ์ใหม่ๆ โดยเฉพาะดูแลง่ายๆเนี่ยรถรุ่นไหน อันนี้เลยครับยอดนิยมเลย ตัว Benz C Class นะครับ อันนี้เป็น C สองร้อย ตัว Facelift แล้วนะครับ Facelift คือตัวที่จะก่อนเปลี่ยนโฉมแล้ว ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัว ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ เนี่ย รหัสตัวนี้เนี่ยทำตลาดมาตั้งแต่ตัวตั้งแต่ปี ศูนย์แปด นะครับ ถึงประมาณ สองพันสิบสี่ เป็นรุ่นยอดนิยมจริงๆ เพราะจะเห็นจำนวน C Class นี่ค่อนข้างเยอะ ถามว่ามันเหมาะตรงไหน เพราะตอนนี้ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่เพียงแค่ แปดหมื่น กว่าเท่านั้นนะครับ มันยอดนิยมตรงเครื่องก็เป็นเครื่องใหม่แล้วนะครับ ออปชั่นก็ใหม่ ภายในก็โอเค แล้วดูดีด้วยนะครับ มาดูสเปคกันก่อน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องเบนซิน สี่ สูบแถวเรียง มีอินเตอร์คูลเลอร์แล้วก็มีเทอร์โบมาด้วยเป็น CGI นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับ ศูนย์ถึงร้อยประมาณ เจ็ดจุดแปด วิ นะครับ อัตราเฉลี่ยประมาณ เจ็ด ถึงเก้า นะครับ เขาเคลมไว้ หก ผมว่า <laughs> ผมขับก็ยัง เจ็ด ประมาณ เจ็ด กว่าเนี่ยแหละครับ นะ แล้วก็ตอนนี้ผมชอบอีกอย่างหนึ่งตัวนี้จะเป็นเกียร์ เจ็ด สปีดแล้วนะครับ เป็นตัวใหม่แล้วนะ ดูอย่างแรกนะครับ ดูว่าเป็นตัวใหม่ไม่ใหม่เนี่ย อย่างที่ผมเคยบอก ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ไฟก็จะเป็นไฟแบบนี้แล้ว แต่ตัวนี้จะเป็นตัวแรกเนาะ จะไม่ใช่ จะไม่ใช่ตัว เอ็ม จี ถ้า เอ็ม จี จะเป็นไฟลูกแก้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟซีนอนขาวแล้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี ค่อนข้างสวยนะครับ กระจัง แล้วก็ตัว โลโก้เบนซ์ก็จะไม่ใช่โลโก้เบนซ์ตัวลอยแล้วนะครับ โอเค มาดูข้างๆนะครับ แม็กนะครับ เป็นแม็กโรงงานเนาะ เป็น สองสองห้าสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นุ่มสบายดีนะครับ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ขาวตัดดำสวยนะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวเนาะ มาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเขียน C สองร้อย นะครับ มาดูเปิด อ่า จะบอกว่าคันนี้รถสภาพดีมากนะครับ รถปี สองพันสิบสาม เนี่ย กี่ปีประมาณ หก ปี ดูแลดีมากนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นยางอะไหล่นะครับ แทบจะไม่ได้ใช้เลย สภาพดีจริงๆนะครับ อุปกรณ์ ตัวนี้ก็ยังอยู่ นะครับ โอเค รถสวย เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าว่า แล้วข้างในเป็นยังไงบ้าง มาดูภายในกันนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจนะ ตัวนี้ยังไม่ยังไม่มี push start นะครับ ร้อนมาก สตาร์ทรถก่อน เปิดแอร์ก่อนนะครับ อ่า ปิดก่อน โอเค เบื้องต้นนะครับ เริ่มต้นจากพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ปรับฟังก์ชันได้ค่อนข้างเยอะ ตัวนี้จะเป็นตัวจอสีแล้วเนาะ ตัวแรกเนี่ย จอจะไม่เหมือนกันนะครับ ข้างในจะไม่เหมือนกัน โอเคทำอะไรได้บ้าง กดซ้ายขวาดูนะครับ ทริปนะครับ ก็ดูนะว่าเราวิ่งมากี่โลแล้วนะครับ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ รถสภาพดีมาก อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นวิทยุนะ สามารถปรับขึ้นจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ขึ้นลง ถ้าเป็น ซี ดี ก็เลือกจากตรงนี้ได้เลย อ่า audio เนาะ โทรศัพท์อันนี้ต่อ ติดต่อใครมันจะขึ้นเบอร์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Assistant ต่างๆนะครับ อี เอส พี นะครับ ตัว ช่วยเรื่องการทรงตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวมันเป็นตัวช่วยเตือนนะครับของของ Mercedes เขาอยู่แล้ว อ่า Service นะครับ ตัว Thai Plus เนาะ อันนี้ Setting นะครับ ปรับอะไรได้บ้างเนาะ อันนี้คือปรับ Display นะครับ ตัว Speed นะครับว่าเป็นกิโลหรือเป็น Mile per hour นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ ไฟเนาะ ตัวนี้มี แอล อี ดี Daylight นะครับ อ่า เวลาเปิดปิดล็อกเนาะ ไฟทั้งหมดเนี่ย จะมีไฟส่องประตูนะครับ แล้วก็ แอล อี ดี ข้างหน้านะครับ Delay เวลาล็อก Convenient ต่างๆนะครับ พับกระจก auto นะครับ อ่า โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวปรับเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ตัวไฟนะครับ เป็นไฟ auto แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกหน้านะครับ อันนี้ปรับความสูงของไฟนะครับ เบรกมือไฟฟ้า ที่ปรับกระจกนะครับ ตัวนี้เป็นที่ล็อกเนาะ ตัวนี้จะยังไม่มีเบาะยังไม่มีที่เมมนะครับ อ่า ตัวท็อปถึงจะมีนะครับ แล้วก็ปรับเบาะไฟฟ้าจะเป็นปรับหลังนะครับ เป็นไฟฟ้าเนาะ แต่ถ้าปรับตัวนี้นะครับ ขึ้นลงข้างหน้าจะมีตัว ปรับเป็น auto มือตรงนี้นะครับ มาดูจอตรงกลางนะครับ ก่อนดูจอตรงกลางข้างบนจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ park sensor ของเบนซ์อยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นจอเนาะทำอะไรได้บ้าง ทุกอย่างที่ เราต้องเล่นณตอนนี้นะครับ วิทยุ Disc ยู เอส บี Bluetooth Audio เอ ยู เอ็กซ์ เล่นได้หมด โทรศัพท์ ต่อบลูทูธได้นะครับ โทรตรงนี้ได้ System ต่างๆ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ Setting พวก Display นะครับ Active Bluetooth ตรงนี้เป็น Air นะครับ หนึ่งอย่างที่ผมบอกคือ trim ตรงนี้อยากให้ดูความใหม่นะครับ รถ ห้าถึงหก ปีแล้วเนี่ย สภาพตรงนี้ไม่ลอกเลยนะครับ เห็นอยากเห็นอย่างหนึ่งปุ่มไม่ลอกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแอร์เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับวิทยุเหมือนกัน ปุ่มไม่ลอกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับไฟฉุกเฉินนะครับ โหมด Eco กับไม่ Eco นะครับ Park Sensor เนาะ รอบคันนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์นะครับ แยกซ้ายขวา ตัวนี้จะเป็นแบ่งโซนเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นความแรงของของพัดลมนะครับ แอร์นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแยกโซน ดูจากข้างบนได้นะครับ อ่า ผมชอบเป็นตรงกลางอย่างเดียว เพราะผมไม่ชอบให้แอร์เป่าเท้าขึ้นมา ดูอุณหภูมิข้างบนก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์เจ็ด speed นะครับ ปรับ Eco กับ Sport ได้ตรงนี้ อ่า ตัวนี้เป็นตัวจอยไว้ปรับหน้าจอนะครับ โอเค ตัวเปิดตรงนี้เปิดอย่างนี้นะครับ ดูมือผมนะ กดตรงนี้ อ่า มี ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี นะครับ โอเค เบาะ ตัวนี้เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ มีบุลายเป็นจุดๆ ผมว่าสวยดีนะ ผมว่าเบาะนั่งสบายนะ ถ้าถามผมผมชอบ C-Class ตัวนี้นะครับ เบาะจะค่อนข้างนั่งสบายมาก แล้วสีด้วย สีไม้กับตัดกับสีดำนี่ค่อนข้างสวย มาดูข้างหลังนะครับ เบาะข้างหลังอยากให้ดูว่าใหม่มากเลยนะครับ ดูเลยว่าใหม่มาก ตรงกลางด้วย อ่า นะครับ เปิดตรงนี้นะครับ อ่า มีที่วางแก้วไว้เรียบร้อยแล้ว มีแอร์ส่วนตัวของคนข้างหลังด้วย ผมว่าสบายนะ นั่งข้างหลังก็สบาย สบายไหมครับ
สบายค่ะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูเนี่ยว่ารถคันนี้เหมาะกับใคร เราได้รีวิวภายในแล้วก็รีวิวเครื่องสเปคของตัว Mercedes-Benz C-Class ปี สองพันสิบสาม นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ รถคันนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ถามผมเยอะๆว่าอยากได้เบนซ์ราคาไม่เกินล้านนะครับ ถ้าคนกำลังจะหารถซีดานนะครับสี่ที่นั่งอ่ะ ถ้าต้องการเล่น Camry อย่างเงี้ยลองมาดู Benz C-Class แบบนี้นะครับ เทียบง่ายๆนะ หก ห้าถึงเจ็ดแสนเนี่ย ประมาณ เจ็ดแสนกว่าเนี่ย คุณจะได้ Camry ประมาณปี ประมาณปีสัก สิบสี่ สิบห้า นะครับ แต่คุณได้เบนซ์เหมือนกันนะ ผมบอกเหมือนกันแต่ลุคดูดีกว่า ผ่อนรถเจ็ดแสนกว่าผ่อนประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับสำหรับคนที่ผ่อนไหว ผมแนะนำเลยนะครับ C-Class ดูแลไม่ยากนะครับ ระบบไฟฟ้าไม่ได้เยอะมากนะครับ สีขาวสวยมากดูสปอร์ตนะครับ ลุคดูดีเลย ใครสนใจคันนี้ก็คอมเมนต์มาใต้ในคลิปได้เลยนะครับ ง่ายที่สุด add ไลน์ครับ เดี๋ยวเราจะมีทีมเซลล์โทรกลับไปนะครับ บอกข้อมูลให้ทั้งหมดเลย แล้วก็ต้องขอโทษถ้าเราโทรกลับไปไม่ทันเนาะก็เดี๋ยว add ไลน์มาได้เลยนะครับ ใครอยากให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ฝากติดตามช่อง No Name ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้รีวิวรถดีๆไปให้นะครับ สวัสดีครับ